วันนี้เจ๊หวึ่งจะพาเพื่อนๆมาเก็บเห็ดตับเต่านี่เป็นไงล่ะเพื่อนๆใหญ่ไหม แล้วก็มาดูกันนะว่ามันจะอยู่แบบไหนอะไรยังไงนะคะมันจะอยู่ที่ลุ่มๆอย่างเงี้ยนะแล้วก็มีหญ้าปกปิดเขาแต่ไม่ได้เกิดกันง่ายๆไม่ว่าใช่ว่าจะเกิดได้ทุกที่นะคะเห็ดตับเต่าเนี่ยเขาเลือกที่เกิดค่ะแล้วก็หากินยากมากเลยนะและเป็นธรรมชาติปลูกเองก็ไม่ได้ โลนึงนี่แพงและรสชาติแพงเพราะอะไรคะรสชาติเขาดีเพราะว่าเห็ดธรรมดานี่ก็จะแบบว่ามันก็จะรสชาติทั่วไปเนาะแต่เห็ดตับเต่าเนี่ยหนึบหนับหนึบหนับโอ้โหแบบ อร่อยจัดประหลัดบอกเลยเพื่อนๆจัดไปเลยค่ะรออะไรแล้ว
อึ้งแน
ตับ่เต่า
เห็ดตับเต่า เลิศค่ะ
แกงเห็ด นึ่งเห็ด ยำเห็ด ลาบเห็ด ประมาณนี้นะ แบบเท่แบบมีไลฟ์สไตล์นะเพื่อนไป แล้วเราก็ต้องขับรถอีกนะ แดดเราไม่ต้องกลัวดำเราไม่ต้องกลัววันนี้เพื่อเห็ดตับเต่าจัดไป สวัสดีค่ะเราจะไปนากับพี่เดี่ยวนะคะวันนี้ค่ะเจ๊หวึ่งจะเป็นชาวนาเราจะไปนาพี่ส่งกันนะคะวันนี้ เก็บเห็ดตับเต่าค่ะเพื่อนๆจัดไปค่ะส่งสู้ไหม
สู้
สู้สู้สู้ อุ้ยทางไปนานี่ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆอุ้ยตอนนี้เราไม่ต้องเดินกันแล้วนะรวดเร็วทันใจไวเหมือนติดจรวดค่ะรถเครื่องก็มาได้รถยนต์ก็มาได้นะถ้าเป็นสมัยก่อนนะนี่ <laughs> เจ๊หวึ่งจะต้องตกคันแทนาแน่เลยแต่ถ้าเป็นเดี๋ยวนี้นะโอ้โห หมอไม่รับเย็บแน่และดูแลแหกแน่นอนจ้า <laughs> ตอนนี้ก็จะประมาณเที่ยงตรงแล้วนะเพื่อนๆเราจะมาเก็บเห็ดตับเต่ากันตอนเที่ยงนะจ๊ะแดดก็ร้อนจัดร้อนจ้านแบบนี้นะพี่ส่งกับพี่เดียวนี่เลือกเวลาได้เหมาะจริงๆยิ่งกว่าอบซาวน่าสปอร์ตไลท์ส่องตรงหัวพอดีจ้าแต่ทีมงานของเรานี่ก็ไม่ยั่นนะคะเพื่อเห็ดตับเต่าถึงแล้วค่ะ เส้นทางที่วิบากมาก ที่วิบากมาก เราจะไปเก็บเห็ดตับเต่ากันในเวลานี้นะเพื่อนๆ นี่ถึงแล้วจ้า ถึงแล้วจ้า มาเลยเร็วๆ
จะเก็บอันไหนก่อน เก็บนี้มันใหญ่ๆ เห็นไหม
เห็ดตับเต่าเนี่ยนะเพื่อนๆเขาก็จะขึ้นอยู่บริเวณแบบประมาณนี้แหละ ก็จะเป็นประมาณแบบออกแนวชื้นๆหน่อยนะ แต่ไม่ได้อยู่ในน้ำนะเพื่อนๆ <laughs> ก็อยู่บนบกนี่แหละ ก็คืออยู่ตามคูนาหรือคันแทนาเนี่ยแหละค่ะ ก็จะมีหญ้ามีฟางอะไรปิดแบบร่มๆแบบประมาณนี้เลย น่ะเห็นไหมเพื่อนๆ โอ้โห เดี๋ยวพี่เดี่ยวเขาจะค่อยๆแหวกให้เราดูนะ พี่เดี่ยวเนี่ยเขาถนัดแหวกค่ะ <laughs> เรียกว่าเดี่ยวสิงห์บุรีก็ว่าได้นะเนี่ยเพื่อนๆ เก่งทุกเรื่อง เซียนทุกเรื่องจริงๆ ไม่ว่าจะนกหนูงูจะเข้ปลานี่ได้หมดจ้า
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เนี่ย
กำลังขึ้น
เท่านี้กำลังพอดีกินเลยเพื่อนๆ โอ้โห แบบไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะ คือประมาณสาวสำน้อยนะเด้อ ค่ะ กำลังอร่อยแบบนี้นะ ดงนี้ยิ่งเยอะนะ ยิ่งเปิดเนี่ยยิ่งเจอ โอ้โห บางวันเนี่ยพี่ส่งบอกเต็มคันแทนาเลยนะเพื่อนๆ ต้องหากระสอบมาใส่กันเลยทีเดียว โอ้โหนะ และรสชาติเขาก็ดีดีนะคะ เห็ดตับเต่าเนี่ยค่ะ
พอใจไหมหมอ
ต้องไป เก็บตรงโน้นฝั่งโน้นไปเก็บ
ไอ้นู้นดอกสวย
ดอกสวย อันนี้ก็จะ นี่นะเพื่อนๆ <laughs> ทำอะไรกินดี นี่เห็ดตับเต่านะจ๊ะ ใส่ มีเยอะเลย ตามมาเลยเพื่อนๆ นี่ เห็นไหมนี่เห็นไหม
เนี่ย
ก็จะขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะเพื่อนๆ คือมีเชื้อตรงไหนก็จะขึ้นตรงนั้นเลยจ้า นี่ ดอกนี้สวยจังเลย <laughs> โอ้ย เห็ดตับเต่า นี่ดึงได้เลยใช่ไหม
ดึงได้เลย
<laughs> โอ้ย ยิ่งเก็บยิ่งสนุกเพื่อนๆ
ชื้นเนี่ยเต็มนานี่เลยเลาะข้างนาเนี่ยเห็นแฟนบอกนะ
โอ้ยเยอะจริงๆเพื่อนๆ ยิ่งเก็บยิ่งเยอะ โอ้ยยิ่งเก็บยิ่งมัน อุ้ยอันนั้นเอาปะ
ไหนอะ
เนี่ย
ยังเล็กอยู่แล้ว
ยังเล็กอยู่
ไป
ตาดำตาดำ
เล็กไม่ใหญ่ เล็กปล่อยไว้ก่อน
ปล่อยก่อน
ไป
อ๋อ มันจะมีฟางปิดเนาะ เขาจะอยู่ใต้ฟาง
มีหญ้า
อยู่ใต้หญ้า
มันจะมองไม่เห็น
เพื่อน
เห็ดตับเต่า
แต่ไม่ได้ขึ้นง่ายๆนะเห็ดตับเต่านะเพื่อน ถ้ามันไม่มีเชื้อ อุ้ยมันหายากเนาะเจ๊เนาะ
ใช่มันเป็น
ใช่ มันเป็นเห็ดที่หายาก
นี่เห็ดตับเต่าป่า
มันเป็นป่า แต่มันขึ้นในนา
ขึ้นตามที่ว่าความชื้น โน่นเขาดักนกเห็นไหมน่ะที่ดักนกเขาโน่น
พี่เดี่ยวกับพี่ส่งเนี่ยนะเพื่อนๆ เขาก็เป็นชาวบ้านเป็นคนพื้นที่เลยที่อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรีแท้ๆ ตั้งแต่ดั้งเดิมเลยนะ เขาก็จะเข้าใจช่องทางการหาแนวอยู่แนวกินแบบคลันที่คันที่แบบนี้นะ เป็นอย่างดีเลย คือนกอยู่ตรงไหน เห็ดอยู่ตรงไหน ปลาอยู่ตรงไหน หนูอยู่ตรงไหนนี่ คือพูดง่ายๆว่ารู้หมด ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบแบบนี้นะ และสนใจก็กดติดตามเจ๊หวึ่งไว้ หรือถ้าเพื่อนคนไหนอยากจะกินปลากินนกกินหนู ให้ติดต่อกับพี่เดี่ยวได้เลยนะ ว่าพี่เดี่ยวเนี่ยเขาเป็นพี่ชายเจ๊หวึ่งเนี่ยจ้า ติดต่อมาได้ทางเบอร์นี้เลยจ้า
ตาดำตาดำ
ตามเขาเราตามไม่ได้ใส่แว่นมานะไม่เห็นเลย ตามเขาเรา
ตาดำตาดำ
ไปโน่น
โน่
ไป
นโน่นโน่น
ให้รู้ไว้นะคะเพื่อนๆว่าเห็ดนะมันเคยออกอยู่ตรงไหนมันก็จะอยู่ตรงนั้นแหละ เพราะมันมีเชื้อเดิมมันอยู่ เนี่ยตรงนี้ 4-5 ดอกเลย
จัดไปเพื่อนหลายเมนูแค่ดอกเดียวก็คุ้มแล้วเนี่ย เห็ดตับเต่าแล้วอันนั้นเอาไหมเจ๊
เอาดิเอา
เอาหมด
เก็บไป
เฮ้ น่ารัก
สีของเห็ดเนี่ยนะก็จะมีแบบออกเหลืองๆนวลๆบ้างหรือว่าสีน้ำตาลบ้างอะไรเงี้ยนะก็แล้วแต่สถานที่ที่เขาเกิดเลยนะเพื่อนๆ
ดอกเดียวก็เยอะแล้ว นี่เก็บได้หมดใช่ไหม นี่ยังไงเขารู้ว่าเราเก็บยังเล็กคนเดียวนะไม่เสร็จแน่ เขาต้องช่วยเราเก็บ
เห็ดตับเต่าเนี่ยนะเพื่อนๆเราจะไปประกอบอาหารอะไรกันได้บ้าง จะเอาไปแกงไปนึ่งไปย่างหรือไปยำ
เขารู้ว่าเราเก็บ
ทำได้ทุกอย่างเลยก็เหมือนเห็ดทั่วไปเลยนะ แต่เขามีรสชาติที่อร่อยหนึบหนึบเหนียวเหนียวเจ๊หวึ่งว่านะก็เหมือนเรากินเห็ดหอมเนี่ยแหละ คือแบบอร่อยเคลิดเลยค่ะ ต้มนานๆหน่อยนะคะ ก็ทำให้มันสุกเลย เพราะเห็ดป่าอะไรเนี่ยเพื่อความปลอดภัยนี่คือเทคนิคพิเศษของเจ๊หวึ่งเลยนะจ๊ะ สบายใจหายห่วงได้กินของอร่อยของป่าของหายาก
มาใกล้ๆหน่อยได้ป่ะ
โอ้ยยิ่งเก็บยิ่งเยอะ
เอาใส่กระเป๋งก่อน
มันเยอะอุ้ยกระเป๋งคงไม่พอต้องเป็นกระสอบแล้วล่ะ
อร่อยเป็นรสชาติยังไงเจ๊
มันหนึบ
มันหนึบ
กินดีมากอร่อย
เห็ดฟางนี่ว่าอร่อยแล้วยังไม่สู้
โว้ยสู้ไม่ได้สู้อันนี้ไม่ได้
ป๊าด
อันนี้ขึ้นธรรมชาติ
มันหนึบมันหนึบ
นี่อยู่ในป่า ไม่ได้หาได้ง่ายๆนะ นี่
จัดไปจัดไป
ไง
ช่วยกันเก็บทั้ง3คนนะ ก็เยอะแยะไปหมดเลย เราก็เก็บกันไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆ ก็จำไว้ที่ไหนที่มันเคยเกิดมันก็จะเกิดนะ เนี่ยโหก็ประมาณนี้เลยเก็บทั่วไปหมดเลย3คนยังเก็บกันยังไม่หมดเลยนะเนี่ย ก็มีให้เลือกหลายรุ่นเลยทีเดียวนะ ถ้าอันไหนที่มันยังเล็กเด็กอยู่เนี่ยเราก็ไว้เก็บรอบหน้าให้มันโตก่อนเนาะ เนี่ยเชื้อเห็ดก็จะเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆ โอ้โห เราเก็บไปเพาะต่อที่ไหนก็ได้ โอ้โห นี่ภาพลงทุนมากเลยนะเนี่ย เจ๊หวึ่งลงทุนขนาดนอนเก็บเป็นเห็ดเนี่ย <laughs> อาจัดไปอย่าให้เสียเลย รออะไรแล้วเพื่อนๆ มาเก็บเห็ดกันเจ๊หวึ่งกันนะ
ชื้นเนี่ยเต็มนานี่เลยเลาะข้างนาเนี่ยเห็นแฟนบอกนะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ที่อยู่ของเห็ดตับเต่านะเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้นะ เราก็ต้องแหวกคว้าดาวเข้าไปหาเขานะเพื่อนๆ มันก็จะอยู่ตามนี้เลยนะนี่ ตามเจ๊หวึ่งมาเลยนะเนี่ย แต่เจ๊หวึ่งจะแหวกให้ดู รอนะ ใหญ่มากเลย จัดไป นี่ นะคะ เขาก็จะขึ้นประมาณอย่างเงี้ยนะ ที่เขาชอบ แต่มันก็ต้องมีเชื้อนะเพื่อนๆ ถึงจะเกิด ถ้าไม่มีเชื้อก็ไม่เกิดนะคะ
เยอะไง
ขามาไม่ใช่อย่างนี้นะขากลับก็อาจจะดู
อ่ะเหยียบทำไม เขาไปดักหนู
อย่าลืมกดติดตามช่องเจ๊หวึ่งไว้นะเพื่อนๆ เพราะพี่เดี่ยวเขาบอกว่าถ้าหน้าน้ำมาเนี่ยเฮ้ยจะพาเจ๊หวึ่งเนี่ยไปลงเบ็ดปลาช่อน ได้วันละ10 กิโล อันนี้เนี่ยเจ๊หวึ่งไม่ได้โม้เลยนะ เรียกว่าทั้งกินทั้งขาย และคันเบ็ดเนี่ยพี่เดี่ยวก็ทำเองอีกด้วยนะ เรียกง่ายๆว่าติดดีปลากินดี หายกันมั่งอะไรกันมั่งเนี่ย เพราะคันเบ็ดเขาปลาติดดีมาก
10 โล
โอ้โห
8 โล 5 โล
ฟ้า
แต่ก็มีขึ้น เยอะโทเวลามันขึ้นเยอะๆนะถ้ามาเก็บกันนะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเผื่อเขาบอกมันขึ้นชามชายนาเนี่ย ตามเนี้ยมันมีเชื้ออยู่ไงมันก็จะขึ้นทีนี้ว่าฝนมันยังไม่ตกอันนี้ร้อนกว่าเยอะเนี่ย
อันนี้นะไม่ได้ลงเครื่องรางของขลังแต่อย่างไรเลยนะ ด้วยประสบการณ์และฝีมือล้วนๆ มันอยู่ที่คันเบ็ดด้วยนะเพื่อนๆ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อละงานนี้นะ <laughs>
เจ๊หวึ่งก็ เพิ่งครั้งแรกเนี่ยเดี๋ยวเจ๊หวึ่งจะลองเอาไปทำกับข้าว เพราะว่าพี่สงบอกว่ามันอร่อยนักอร่อยหนาเจ๊หวึ่งก็ต้องกินให้ได้ก่อนตายแล้วเจ๊หวึ่งจะบอกว่ามันอร่อยแค่ไหนนะจะได้การันตีถูกว่ามันอร่อยแค่ไหนแต่อร่อยนะอร่อยแน่นอนใช่ไหมพี่สง
ใช่ใช่
ถ้าไม่อร่อยคงไม่แพงนะเพื่อนๆเห็ดนี่แพงมากนะ เนี่ย กิโลละหลายตังค์เลยแหละ แล้วก็ที่หลายตังค์ไม่ว่านะไม่ได้หากินง่ายๆอันนี้สำคัญเจ๊หวึ่งบอกเลยไม่มีเล็ดลอดสายตาเราไปได้นะเพื่อนๆนี่
นี่ไงคะเพื่อนๆเจ๊หวึ่งก็เอาเห็ดตับเต่ามาแกงเห็ด ใส่ผักหวานใส่น้ำปลาร้าหน่อยๆอุ้ยนัวๆนะเราก็ต้องเอาเห็ดเนี่ยมาหั่นก่อนให้เขาเป็นชิ้นพอคำเนี่ยก็จะเหลืองๆแบบนี้เลยนะโอ้โห ดูเยอะนะพอลงไปในหม้อนี่ก็ไม่เยอะเห็นป่ะมันก็จะเป็นน้ำเป็นแบบเหนียวๆนะโอ้น่ากินมาก